ณ ดินแดนที่เรียกว่าเทือกเขาภูพาน ซึ่งสัตว์ป่าต่างอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข เอ่อ ยกเว้นเจ้ากวางตัวนี้ มันกำลังถูกหมีป่าตามล่า ด้วยความหวาดกลัว กวางตัดสินใจหลบหนีออกจากดินแดนแห่งนี้ มันวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ทันใดนั้นหมีร้ายปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดฝัน มันตามรอยกวางมาตลอดทาง ก่อนที่เจ้ากวางจะกลายเป็นอาหารกลางวัน กลับมีสัตว์ลึกลับสามตัวปรากฏกายขึ้น และเข้ามาขัดขวางหมีร้าย จากนั้นเจ้าสัตว์ทั้งสามได้แนะนำตัว
ยินดีที่ได้รู้จัก นี่สุกรภูพาน ไก่ดำภูพาน ส่วนเราอะโคทาจิมะภูพาน พวกเราเป็นสัตว์ที่ถูกเลี้ยงดูโดยมนุษย์ และได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จากรุ่นสู่รุ่น
เจ้าโคทาจิมะชวนเพื่อนใหม่เข้าไปเยี่ยมชมในสถานที่ที่พวกมันอาศัยอยู่ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เจ้ากวางแอบมองมนุษย์เพาะปลูก และดูแลพืชอย่างเอาใจใส่ หลังจากเยี่ยมชมพื้นที่เกษตรกรรมแล้ว เจ้าโคทาจิมะจึงพากวางไปที่บ้านริมน้ำของเป็ดบาบาลี ซึ่งไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่เป็ดบาบาลีมีเพื่อนอีกฝูงหนึ่ง นั่นคือปลานิลแดงซึ่งจะว่ายวนเวียนมาคอยรับเศษอาหารที่เป็ดบาบาลีแบ่งให้ทุกวัน จากนั้นโคทาจิมะจึงได้พากวางไปรู้จักกับห่านและไก่พื้นเมือง เป็นกิจวัตรประจำวัน ห่านจะคอยกำจัดวัชพืชที่สร้างความเดือดร้อนให้เหล่าต้นไม้ในสวนผลไม้ เช่นเดียวกับไก่จะคอยกินแมลงที่เป็นศัตรูพืชให้ ถึงเวลาที่เจ้ากวางจะต้องกลับไปสู่พื้นป่า มันร่ำลาเพื่อนใหม่และออกเดินทางไปพร้อมกับเรื่องน่าอัศจรรย์ในดินแดนของมนุษย์ และนี่คือการละครั้งหนึ่งในโลกของจินตนาการ ซึ่งอ้างอิงจากโลกแห่งความเป็นจริง ในดินแดนที่เรียกว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร อันก่อเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพัฒนาแหล่งน้ำและพื้นป่าเพื่อสร้างความเจริญงอกงามให้แก่สรรพชีวิตมากมาย เหนืออื่นใด ทรงส่งเสริมอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุล ก่อเกิดรูปแบบการพัฒนาชีวิตอย่างยั่งยืน บนพื้นแผ่นดินอีสานสืบไป เออ ขอกลับมาเล่าเรื่องของเจ้ากวางเพิ่มเติมอีกนิดนึง ขณะที่กวางกลับเข้าป่าไปนั้นคงลืมคิดถึงเรื่องหมีป่า ดังนั้นเจ้ากวางจึงได้ออกวิ่งอย่างสุดชีวิตอีกครั้ง